โดยพี่น้อง สาวกึ่มกะอยากขอบคุณเนาะพระอาจารย์เนาะ ที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ ให้สาวกึ่มเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ เงินกะจำนวนบ่น้อยเนาะพี่น้อง สองเทื่อสามเทื่อที่เพิ่นโอนมาเนาะ กะนับเป็นเงินกะตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทพุ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลายกว่าหมู่พระอาจารย์นี่ กะสาวกึ่มก็เชื่อว่าเพิ่นอาจจะเห็นความสัตย์ซื่อของเฮาเนาะ แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจ เพิ่นก็เลยให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ สุดท้ายนี้สาวกึ่มก็บ่มีหยังหลาย สาวกึ่มก็ขออวยพรให้เพิ่นเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ อายุหมั้นขวัญยืน ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะ ตลอดไปเนาะ เบิ่งแยงลูกหลาน กะสาวกึ่มกะภาวนาเนาะพี่น้อง ให้น้องพิมพ์เนาะ ได้เซาไวๆเนาะ หายวันหายคืน แล้วกะได้กลับบ้านเนาะ ได้เมือประเทศลาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่กะ คือพี่น้องฮู้แหละว่า เฮาก็อยู่นี่กะส่ำว่าบ้านเช่าเขาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ การไปการมาก็ต้องใช้จ่ายทุกอย่างพี่น้อง ต้องมีค่าใช้จ่ายเบิดทุกอย่าง ก็ได้แต่ภาวนาขอให้เพิ่นได้ออกจากโรงพยาบาลและแข็งแรงไวๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่รักษาน้องพิมพ์เนาะ ดูแลเอาใจใส่น้องพิมพ์ตลอดมา แล้วก็ถึงเฮาสิบ่มีเงินเพิ่นก็ให้ผ่อนจ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคุณหมอก็ให้ความเมตตาสงสารมนุษย์ตาดำๆ พี่น้องเอ้ย เบิดหนทางเนาะ ถ้าเพิ่นบ่รักษา ถ้าเพิ่นบ่รับรักษาตอนมื้อนั้นที่เฮามาเนาะ น้องพิมพ์อาจจะ เว้าง่ายๆซะพี่น้อง ขอโทษเนาะ อาจจะตายพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นว่าล่ะ ถ้ากลับเมืออยู่บ้านอยู่เฮือนกับน้องพิมพ์อาจจะอันตรายเสียชีวิตได้เพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นก็เลยบ่ให้เมือพี่น้องเอ้ย กะสาวกึ่มก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญ และกะสาวกึ่มหวังว่าทุกคนเนาะ FC ทุกคน และกะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนจะได้รับบุญกุศลร่วมกันเนาะ ที่เฮาได้สร้างได้เฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มเชื่อว่าผลบุญที่เฮ็ดนี่ขอให้ไปถึง FC ทุกคนที่ได้มาเบิ่งคลิปเนาะ มาชมคลิปตลอด ให้กำลังใจสาวกึ่มตลอดมา ขอให้ทุกคนได้บุญนำกันหลายๆเนาะ ทุกๆคนที่มีการเบิ่ง บ่ว่าแต่ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง สาวกึ่มกะพบพ้อกันมื้อนี้คือเก่าคือเดิม มื้อนี้กะอยู่ขอนแก่นเหมือนเดิม สาวหลายเอ้ย สบายดีสาวหลาย
โดย สบายดี
คืนนี้นอนหลับอยู่บ่เจ้า
หลับๆ ตื่นๆ
พระอาจารย์ว่า พากัน พระอาจารย์แซวพระอาจารย์ว่า คือพากันจ่มฮ้อนนะ บ่เว้าเลยพระอาจารย์ได้ส่ำเตาอบบ่ ฮ้องแตกบึ้มๆ มื้อน่ะ แต่อยากหัวกับสาวหลายพอ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกแน่ก็นอนเย็นนี่เนาะสาวหลายเนาะ
แม่น
แต่สาวกึ่มก็มีความเครียดก็เลยละบ่หลับเลยพี่น้อง อยากแจ้งผู้ตาบวม เครียดนอนบ่หลับ เมื่อคืนสั่งเป็นจนแจ้ง สาวหลายก็สิว่าสาวกึ่มไปย่างลุกขึ้นลุกลงอยู่ อาจารย์ภายในสาวพิมพ์ อันสาวกึ่มขี่รถไปได้กับ FC ท้วง ต้องรัดเข็มขัดนะสาวกึ่ม พักผ่อนบ่เพียงพอเลย รู้สึกว่าจ่อยลงรถเนาะ สั่งเป็นเนี่ย พุงกะลงกันบาด สั่งเป็นแท้ กะขอบบุญขอบคุณเนาะพระอาจารย์อะสาวไลขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่อะ
สบายดี ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์เนาะที่ว่าช่วยเหลือน้องพิมพ์มามื้อนี้ก็แม่นอีกบ่
ว่าขอจับให้ก็ได้อะให้เจ้าขอบคุณดีๆแม่นแม่นแม่น
ขอบพระคุณเนาะของไอ้พระอาจารย์ที่เพิ่นช่วยเหลือน้องพิมพ์มาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้
เพิ่นซอย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
โดยให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวเสียสพิมพ์ไปขอบคุณอีกทีหนึ่งพอเจ้าว่าขอบคุณเพิ่นบ่ค่อยเป็นปานใดสพิมพ์นี่สิแบบว่าสุดยอดเนาะว่า
โดย แม่นน้องมันเว้าเป็นเด้น้องพิมพ์
<laughs> ออกกล้องตลอด
โดย
กะเพิ่นกะช่วยเหลือเงินมาเนาะ 1,600 ดอลลาร์ กะเฮากะสิทยอยจ่ายเนาะเพื่อกลับนะเพราะว่ามันกะบ่ค่อยมีเงินมาปานใดช่วงนี้ FC ก็บ่ได้เข้าคือว่าเพิ่นก็ซอยหลายแล้วเนาะก็บ่ติเพิ่น
โดย แม่น
เฮาก็สิคอยทยอยจ่ายจนเฮาสิได้กลับ แต่คันมีผู้ใหญ่ใจดีทางใดซอยเกลือเข้ามาก็ยังรับคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามือออกเพิ่นอาจสิให้จ่ายเลยค่ะหาเฮาบ่มีเพิ่นก็ต้องให้เฮาผ่อนจ่ายเป็นหนี้เนาะสไลด์เนาะ
แม่นเอื้อย
มันจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วที่เฮาคาดคิดไว้นะพี่น้อง มันต้องเป็นแบบนั้นนะพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้เฮานี่เด้อเพื่อจะมีกำลังใจเดี๋ยวมื้อนี้สกึมสิพาเขาไปหาซอบพิมพ์เนาะตั้งแต่ผ่าตัดมาก็บ่เคย ไปเบิ่งก็เถื่อว่าท้องแฟบแล้วเป็นจังได
เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวันทุกคนสิตะลึงแบบ ไม่ Amazing แฮงเนาะที่คุณหมอไทยเก่งหลายที่เพิ่นเอาก้อนใหญ่ๆออกจากท้องน้องพิมพ์ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันมื้อ เมื่อวานนี่บ่าวพามีเพิ่นถ่ายไปแต่มื้อนี้สกึมสิพาไปถ่ายแบบละเอียดให้เบิ่งอีกเทื่อนึง แล้วก็เห็นหน้าน้องพิมพ์เนาะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส สาวหลายสิถ่ายอยู่บ่มื้อนี้ เจ้าเพิ่นเปิดคลิป เจ้าคือเพิ่นเปิดคลิป
มันบ่มีไม้กันสั่นมันจับยากมันอยู่นำรถนะ
เอามันบ่ได้กันสั่นบ่ของเจ้าน่ะ
บ่ตัวอันนี้มันยังอันนั้นบ่ได้
มันเป็นหยัง
มันใส่เครื่องกันนั่นอยู่
เครื่องเก่า
เดินไปถ่ายอยู่ห้องหมอ
แม่น
เออพอดีว่าข่อยกะสิ นั่นซะอ่ะสไลด์จับเพิ่นนี่เพราะว่าสิพากันไปโลตัสเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปเงินพระอาจารย์เพิ่นนั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์อยู่รัฐ แคลิฟอร์เนียเนาะอยู่ USA ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุหมั่นขวัญยืนเนาะ อันปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีตลอดไปที่คือเห็นลูกหลาน มาเป็นหุ่มมาขออาศัยใบบุญเพิ่นกะซ้ำว่ามื่นตาบ่เห็นพี่ตีตาบ่เห็นน้องเด้ซ้ำบ้านเช่าเขาซื้อมาอยู่กินอยู่เนี่ยก็โอ้ยเพิ่นก็ยังคือเห็นลูกหลานอยู่ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อจังใดก็เซากึมก็มีแต่คำอวยพรให้เพิ่นเนาะบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นได้เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นก็ว่าพระอาจารย์ก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอกพระอาจารย์ก็บ่ได้มีพระอาจารย์อยากซอยเพิ่นว่าโอ้ย เพิ่นก็ถามหาเอ้ยศาลาพร้อมศาลาอยู่รัฐใดเพิ่นว่าเซากึมก็เลยว่าอยู่รัฐ คติบ่ผิดมันอยู่วอชิงตันแต่บ่แม่น DC เด้อพระอาจารย์ได้ว่าเพิ่นอ๋อวอชิงตัน State บ่เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่เอ้ยศาลาค่ะแม่นก็คอมเมนต์มาให้ ข่อยแน่ข่อยบ่ค่อยจื้อปานใด โอ้น้องพี่น้อง มาแรงที่คมสดไปเบิ่งหมอลำว่ะใครเครียดนอนเพิ่นน้ำเพิ่นว่ะเตรียมเสื้อผ้าไปนอนพุ่นแล้วข่อยไปเบิ่งหมอลำ สไลด์ ข่อยนอนบ่หลับจากสอดแจ้งคืนปวดโพ ซื้อลอตเตอรี่กับบริใกล้จักนี่บริถือต้นหนึ่งโอ้ยวาสนาอีลำยอง สมบ่ะ รอก่อนน้องมะนาวจับหายจังถือโอ้
ถือแต่เลขหก
บ่ถือบ่ใกล้นะคนมันบ่มีดวงสิเลยเนาะพี่น้องบ่เป็นหยังงวดหน้าเอาใหม่ <laughs> โอ้ยพี่น้องใบ100 บาทเบิ่งสั้นสั้นแสสลายจับกระแดะสลาย เฮ็ดจังไดวะเดี๋ยวเด้อ
กล้องหลัง
ใกล้สิได้ออกแล้วบ่ไปเยี่ยมน้องว่านี่ถามเราดู
โอ้ บ่มีวี่แววว่าสิได้ออกเลย
อันคุณหมอใหญ่เพิ่นบ่ได้บ่
ก็อยู่ไปเรื่อยๆบ่เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าสิว่ามื้อนั้นเด้อสิได้ออกมื้อนี้เด้อสิได้ออกมีแต่ว่ารอติดตามอาการต่อไปเออ
อย่าเพิ่นให้แพ้เศร้าคักๆก่อนบ่เนาะสลาย
โดย
มีแต่รอ
บ่เพราะว่าคนมัน แผลมันใหญ่อันนี้เพิ่นก็ยังติดตามอาการอยู่เนาะเพราะว่า ย้าน
ว่าแล้วมันใหญ่เกินเนาะช้ำชั่วประตูเลยผ่า
แม่น
สวเนาะ
เพื่องเลย
ก็คือสวกบแทนสวปฏิเท่าไร
เออ
<laughs> เอ้ามันผ่าลงตั้งแต่นั่นเนาะ
เนาะแม่นความจะยุข่อยกะว่าอยู่ได้ข่อยกะ
ก็ถือว่าเพิ่นเก่งได้เนาะหยิบติดกันได้
แต่ว่าแผลมันก็แห้งแน่แหละท้องก็เริ่มยุบลงเนาะแต่ว่า ตอนนั้นยังท้อง
แห้งแล้วบ่แพ้นะ
แห้งแล้ว แห้งบ่อนก็สิบ่แห้งก็โตไอ้ที่ว่า ผ่าไอ้รอบล่าสุดเนาะแม่น
ล่าสุดเนาะพาใส่เนาะ แต่แปลกเนาะบ้านเพิ่นพาใส่เพราะว่ากินได้เซยพี่น้องเอ้ยกินข้าวได้ปกติ
ถ้าเป็นบ้านเฮานี่แฮ่งคลำคักเนาะผ่าใส่
แม่นคาลัม คาลัมพอจะพนักงานใส่บ่ติด
แฮ่งอดคัก
พนักงานใส่บ่ติดกันพอนะสไลด์เนาะ
ยันใส่จีกเต็ม
อืม
หรือว่า
อันนี้เพิ่นให้กินข้าวแบบให้กินหลายๆเลยเดะ
สั่งเป็นแท้
เพิ่นว่าได้กินข้าวหลายแฮ่งดีเพิ่นว่า
สั่งเป็นเนาะ
แต่น้องมันกินบ่ได้อันกินได้ นิดน้อยๆก็ยาแล้วเนาะ ว่าปากเพิ่นยังตายอยู่เพิ่นว่ากินยังบ่ทันรู้รสชาติ แต่ว่าหิวรู้สึกหิว
ซอสมือนี่ซึกกึ่มซึกเครียดเมื่อยพี่น้องเป็นวิ่งเป็นเวียงปวดขี้ปวดหัก พระอาจารย์เพิ่นว่าบ่เว้าแล้วจะอยู่บัดนี้ขนาดคนบ่ป่วยก็สิป่วยเพิ่นว่าเผาคนป่วยเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นเบิ่ง
สรุปแล้วคนบ่ป่วยอาจจะป่วยเด้เพราะว่าคนป่วยบัด ได้รับการดูแลตลอดเนาะแต่คนบ่ป่วยบัดไปดูแลคนป่วยมันนั่นเด้
หนึ่งและนอนบ่เป็นเวลากินบ่เป็นเวลาสลาย
แม่น
รับบ่เป็นเวลามันเฮ็ดให้เกิดความเครียดแล้วก็เป็นหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นไปได้บัดนี้ พระอาจารย์เพิ่นว่าก็เห็นใจจุเจ้าแล้วพระอาจารย์ก็เห็นว่าอยู่เบิ่งทุกคลิปเพิ่นว่า ไปแตะเมื่อยแล้วเจ้าอยู่เผาคนป่วยเพิ่นน่ะแต่เห็นได้บุญนางพิมพ์เพิ่นก็สิมีบุญแหน่เพิ่นว่าจังว่ามาฮอดจุดนี้ก็เพิ่นก็รักษาเพิ่นก็ให้นั่นปัวเพิ่น
อืม
ว่าปกติก็คือจังเขาเห็นแล้วคนท้องปุ้งก็แต่นี่ก็คือสิบ่มีผู้ใดพากล้าพามาเนาะ เห็นเงียบไปเลยพี่น้องเอ้ยก็คือสิย้านการรักษาได้ไปกะ
เพราะว่าเห็นค่ารักษาของสาวพิมพ์นี่
มันแพง
สิฮอดล้านเนาะ
คือแบบแม่น
แม่น
สูงสุดเท่าที่แบบว่าเคยเจอมานะเนาะค่าใช้จ่ายนี่
แม่น แม่น
สุดๆเลยค่ารักษา
หนักแฮงน้องยังบอกแล้วว่าเอื้อยบ่ฮอดมันบ่ฮอดมันบ่ได้ว่าหลักแสนเด้ยังว่ามันต้อง
กะสิ กะสิกะสิค่อย
หลักล้านเนาะ
แม่น
จื้อคำเว้าเลยว่าค่อยจื้อคำเว้าของบ่บอยเลยว่าคำนี้ฮู้จังไดเทวดาได้ก็ซอยบ่ได้ <laughs> นี่แหละ ซื้อที่ซอยได้กันหน่อยนะควรสิเสี่ยงพามาแม่นล่ะว่ามันใช้เงินหลายได้เท่าหลายแม่นบ่
แม่น
แม่
ไผสิเสี่ยงพามาถ้าบ่มีเงินก็ตกอยู่กับผู้เกี่ยวคือกับเอื้อ
ใช่หลายใช่นะ น้องยังว่าอยู่ว่า
คันว่าเงินบ่มีบัดผู้พามาต้องรับแม่นบ่ต้องมันคาคอหั่นน่ะผู้พามานี่
แม่น ก็ว่ากับพระอาจารย์เหตุผลก็ว่าไปสิแหละพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นก็เจ้าได้ซอยแล้วก็ซอยจนมันสุดพุ่นเลย อันตีนเต่าตกสลามเลยเพิ่นว่าโดยขาน้อยขาน้อยก็ว่าจังซั่นแล้วว่ะ
แม่ ตีนเต่าตกสลาม
ขาน้อยก็ว่าจังซั่นแล้วพระอาจารย์เลยว่าขาน้อยก็ยอมรับแล้วว่าเป็นบุญเจ้าบุญเจ้าเฮ็ดร่วมกันมากับเพิ่นว่ามันจึงได้มาแบบซี่นะเพิ่นว่าบ่ซั่นก็บ่ได้มาดอกเพิ่นว่า บุญได้เพิ่นว่าสร้างมาจะได้เจอกันแบบซี่แล้วเพิ่นว่าขาน้อยว่าโดยขาน้อยแม่และขาน้อยโอ้ ขาน้อยก็ว่าบุญอยู่ขาน้อยว่าบ่ซั่น คือสิบ่มาฮอดจุดนี้ซำนี้อีกเพิ่น ก็บอกกับเพิ่นคืนเพิ่นโทรมาเฮิงตือเพิ่นโทรมาบอกสู้ๆว่า ได้ก็เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนนั่นแหละเพิ่นว่า พี่รอกับค่านวดเนาะพี่รออยู่นอร์เวย์ก็ได้ เพิ่นก็กินน้องนุ่งคือเก่าหั่นแหละเพิ่นค่านวดเพิ่นรับจ็อบหลายช่วงนี้เพิ่นไปต่างแพงนะภาษาบ้านเฮานะสลาย
อืม
อยู่นอร์เวย์นะ เออสลาก็ให้เรียกคู่มือคือเก่าเพิ่นก็ได้เพิ่นก็โทรมานำเฮาอยู่เขามีเวียกก็โทรมาคุย ก็เบิ่งเฮาอยู่แหละก็ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนที่ ให้กำลังแรงใจติดตามเนาะถึงเพิ่นสิบ่ได้ซอยเรื่องเงินคำมากะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์ก็คือกำลังใจที่สำคัญเนาะพี่น้อง สาวหลายก็เป็นคอมเมนต์สู้ๆเด้อสาวหลายเพิ่นว่าดีใจแล้วเพิ่นว่า
ดีใจแล้วเนาะบอกว่าสู้ๆ
แม่ บ่ได้เงินได้ครับก็ดีใจแล้วสาวหลายว่า
แม่น
โอ้ยอยู่หั่นมันก็มีอเมซอนเนาะขอบบ่ได้ไปยูเทิร์นอยู่หั่น
กับ
กับพระอาจารย์ก็ฝากเงินมาก็ให้คนละ50เหรียญซื้ออยู่ซื้อกิน สาวหลาย
โอ
สาวไล่เพิ่นว่าให้ทุกคนพุ่น50สาวกึมน่ะให้100เพิ่นว่า
้
ขับรถขับรางเติมน้ำมันเพิ่นว่าไปหันไปนี้เจ้าผู้ใหญ่กว่าหมู่เพิ่นว่า
ค่าน้ำมันรถ
เพราะว่าไปหันไปนี่เฮาก็ต้องขี่รถสาวกึมไปเนาะ
แม่น ไอ้ว่าข่อยแพงรถข่อยคือหยังนี่ตัวแดดด้วยหนึ่งกะไปจอด2 กิโลข่อยก็ย่างเอาข่อยให้มันห่ม
เฮ็ดบาปเอื้อยก่อยแต่ละมื้อไปจอดรถแล้วก็ย่างไปผู้เดียว
เป็นห่วงรถเนาะ
แม่นแล้วก็โอ้ยอยากมีเงินถือลอตเตอรี่
เออ เฮายังว่าเฮาย่างข้ามสะพานแล้วเฮาไปฮอดโรงพยาบาลรถบัดเอื้อยเพิ่นไปหาจอดรถเพื่อสิย่างมา
เฮา เฮาบัดไปได้ เราบัดเป็นห่วงรถเราเนาะ
เออ
ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งข่อยก็สิซื้อคันใหม่ซะดอก
เพื่อสิย่างมาแล้วฮอด
บ่ถือจักเทื่อ บ่พันซับพี่น้องมาพาสไลด์สะพิมพ์มาหาหมอ
จักน้องฝันน่ะน้องตีเลขบ่เป็นน้อง
พัดก็คือว่าช่วงบ่ค่อยมักหลีเลขมันก็บ่เป็นคือเก่า
เออ
เส้นทางแถวขอนแก่นยังจื้อบ่เลย
อันนี้คือสิเติมน้ำมันบ่หรือจังได
สิซื้อกาแฟก่อน
สิซื้อกาแฟ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งไปพักก่อนก็ได้
เอื้อยเพิ่นสิกินกาแฟ
บอกว่าอยากให้แม่ใจดีเพิ่นดีใจเนาะเขาซื้อเขากับข้าวเขากินแซ่บ
คนปลาทูอ่ะ
จะได้หาโมงเขาจะกิน พอกินข้าวบ่ตรงเวลาจนในกระเพาะเขาจะขึ้น ข้าวหมอกข้าว แซ่บ
ข้าวเฮากินบ่เบิดเฮาอุ่นได้เด้อค่ะ
บอกเขาไม่กินแซ่บอ่ะ
พูดเลยนะ
หมอ
มีหมอน
เนาะ
อืม
มีซึมแน่เนาะ
อืม
แม่เฮาเสียไฟเขาแล้วอุ่นแม่อยู่
มี
ลองอุ่นเบิ่ง ย่อยแกงเข้าไปแล้วซื้อมาแกงเลยโขกกับมีผักกับมี เอาก็ซื้อน้ำยานาง แกงเซย
กินในปาก
แซ่บบอกไหม
จับมาของกลับนะมันความเมาเนาะมันของกลับ
ปักระดาษเนาะ เป็นโลอย่างนั้น
กลัว
2 โลเนาะ
มันนั่นถือว่าสักปรุงรสนึงไม่ได้หลายบาทเนาะ
เอาเจ้าพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย ปลาปลาแต่เมื่อคืน
ปลาคืนนี้เนาะตื่นเช้ายังไม่ได้กิน กินอาหารที่แม่ลงให้
เนี่ย
แซ่บบ่สลาย
แซ่บ
จับสมควรหันรถบ่
นั่น
เป็นเมื่อกี้
พอดีเห็นลูกชายแล้วบอก
บอก
เพิ่มมารถ
บ่าวเขามีลูกชายเราคือดาราเนี่ยป่ะ
เจ้าเห็นมาบอกว่า โอ้โหบ่จักปี
จักปีบ่าวไหม
ไม่ได้ ตาม โอ้40 ปี
บนไม่รุ่นเนาะ
ผักซี เพิ่นเอิ้นผักซีคือกันเนาะบ้านเฮาก็ผักซี บ้านอันผักหอม เพิ่นเอิ้นผักซีไทย
เออคือเรา
ผักซีลาว ปัจจุบันเฮาว่าผักซีลาลา
เพราะอย่างมีทางแล้วเราคืออะไรเนาะ
นั่นแหละจะบอกว่าจะกิน
นี่ค่ะ
เอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวบองแซ่บบ่แซ่บ
จะไป ตั้งแต่เดี๋ยวก่อนสบาย
มันมากเลย
ตั้งแต่เมื่อที่เจ้าซื้อกินข้าวอยู่หั่นบ่
ซื้อกินเขา ข้าวรถเลย
เมื่อกินแล้วปิ้งกบเป็นหัว
แม่
เมื่อกี้ตั้งหมูแซ่บเลย
มือตำหุ่งแซ่บเนาะบอเท่กินบัดเกลี้ยงค่ะ
ประเด็กเป็นนัวพี่น้องเลย
มาเฮาคือ ไปเยี่ยมสาพิมพ์แล้วบัดกลับลงมาพอเพิ่นเมื่อก่อนมาสาพิมพ์คือ
แม่นเมื่อก่อน
คือว่า
พอ FC มาเยี่ยม
แต่พอเราอยู่
บัดแล้ว แม่นบอกว่า
บอกมันมาอยู่
เราขอเยี่ยมก่อน
หาหน้าที่
มาแล้วออกมาเราว่าเออเยี่ยมแล้วมาแล้วออกมาแล้วบ่เห็นเรา
บอกมันออก มันเข้าไปหาหน้าที่มันก็ออกมา
แต่น้อยเนาะเขา
หรือว่าเราต้องปะเอาไว้บ่ต้องมาก่อน
มันก็กระเด็นบ่มันกระเด็น
ไปเป็นไรดอก
ดูหาไม่ตอนนั้น
ลองอุ่นเบิ่งเนาะ หม้อก็มีมื้อแลงต้มหุงข้าว แต่ข้าวเจ้านี่น่าจะอุ่นได้อยู่ อุ่นๆคากล่องเลยบ่เฮ้ย
เรื่องอะไรเนาะมันยุ่งแล้วมันห่อนเนาะ
มันนั่นแบบได้นี่
อันนั้นซุปเปอร์แวร์
อี
มันกินข้าวมันมีมุมสมีพี่น้องเนาะ
อืม
เก่าเลยนะที่หอสาวพิมพ์
ไป
ทุกบาทก้าวต้องไปเพื่อสาวพิมพ์
ไปห่างกันยังมีเราเป็น
สาวพิมพ์ไปได้ทุกที่สาวพิมพ์นี่เอาว่าสาวพิมพ์อยู่ในดวงใจตลอดเลยนะสาวพิมพ์
อืม
ถ้าไปใส่ไปวัดไปยังก็ต้องมีสาวพิมพ์เพราะว่าสาวพิมพ์นี่อยู่ในใจเสมอ สาวพิมพ์นี่ก็สิ
อืม
แบบตายเอาละไทยเลยอยู่ในใจเสมอแบบบ่เคยลืม
ไงเนาะ
เอาแม่แล้วเราสาวไกอยู่ในใจเสมอเลยสาวพิมพ์ สาวถึงว่าสาวพิมพ์สินอนอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าเฮาสิไปใส่กับสาวพิมพ์ไปนำตลอด สาวพิมพ์อยู่ในใจ กินนี้เพื่อสาวพิมพ์ สุดมาจะแซ่บเนาะ เผ็ด
มกมาใหม่ ที่สุกมันไงเสีย
เบิ้ง หลับปลาทู
ได้แล้วเด้อ
เฮ้ยมาคอดมาไล่ให้มาคอดทั้งหลังเน่าไปหรอวะ
เรามาขออีกได้ไหม
มากินกับปลาทูนี่
ก็จะ
ล้างข้างหลังข้างหลัง
ชาวลายกินข้าวกับมันทอดเนาะ
เออข้างหลังเออ เอาละจ้ะ ตั้งแต่มือมามือด่วนๆเนาะสบาย
แม่น
ย่างใช่ป่ะ
บ่มันบ่เน่าดอก อันไหน
ถ้าเรากินได้อยู่
แม่น
กินไปก่อน แต่คนซ้ำชีข้าวเขาแม่มันมา
แซ่บคือเก่า เอาบ่ มาคอย
บอก
รู้สมแห้งอันนี้นะ
เอาขาดวิตามินซีค่ะตัวกินสด
เดี๋ยวมักกินแน่นี่ ผักนี่แหละมักกินแน่
คือเอิญมาสาวเท ผักชีจ้ะ
บางทีเก็บเนื้อเก็บตัว
เท่าไหร่ มีตอนนึงนะ
แซ่บ แซ่บ เปิดมากินเรื่องมาก็ ตำน้ำพริกกะปิแซ่บ มะกอก
นั่นบอกนะใครบอกว่าเป็น
ข่อยน่ะมากินสลัดผักอยู่โรบินสัน
ไม่เผามาติ ที่กับบี้กับเอามันจบมาแบบ
ต้องหนักเดี๋ยวข่อย
ใส่เลย ตำ
เออไม่หนาไม่หนา
สลัดผักอยู่โรบินสันนะมักกิน
ไม่หนา
ต้องใส่มะนาว
เอามาก็แท้ๆ นั่นแหละสั่งตัวกิน
เอาสิกินด้วย อยู่ปุดปุดปุด
ใส่แจ่วอันใส่กระปุ่นน่ะ
เฮ้ย คือว่าในตีเขาไม่ละก่อนเนาะ เรื่อยไว้หรอบ่
มีเหรอ
ต้องไปแช่น้ำมาอุ่นไว้เนี่ย
ได้ไปแล้ว
ถุงหนึ่ง
เป็นน้ำไปแล้วตากแดด
บอกว่าเดี๋ยว
จัก จักทงกระปุ่นน่ะ
เอาขึ้นมาแล้วเว้ย
น้ำมันลง
ถุงเดียวไปแล้ว
ได้แล้วเด็ก
เอาอยู่ในห้องกูแล้ว เอาอย่าง
นี่นักก่อน
เป็นยัง
นี่นักก่อน
เอาไว้มันเปื้อนแล้ว เอาแส่นั่นเด้เถอะนะ แล้วอยู่
บัญชีเพื่อนค่ะโอนได้
จิ้ม
ขอขวดน้ำหน่อย
มี FC อัน บอกมาว่าอัน รถเสากึ่มไผขาได้ดังดังกระปิ๊บกระปิ๊บปิ๊บเบอร์เลยแม่นความเล่าเลยละฮู้
เออเนาะ
เขาฟังเสียงกระหู้ได้
เก่งกว่านี้เนาะ
เขาเมื่อเขาได้เมื่อบ้านบ่สุคนแต่สิดีใจเนาะ
ใส่อยู่เลยดิ
เมื่อละแกงหน่อไม้ซุ้มกันเนาะ
อืม
เสีย
อะไรเมื่อบ้านในชาวไร่ชาวรองยังแกงมาใหม่ร่วมบ่
สิแกงหน่อไม้ซุ้ม บ่มีหยังต้อนรับเนาะเมื่อละแกงหน่อไม้ หาแม่หาใหม่มาสู้กิน
กิโลเนาะ
จักแมงกิโลก็อยู่ไสบุ กิโลก็หายากค่ะ กินเป็นอยู่บ่ว่ามีแกงใหม่
บอกมาก็ได้แบบว่า
แกงหน่อไม้ไล่เนาะคือสิแซ่บ
แกงมาใหม่ลาบเท้า
หยุดก่อนหยุดก่อน
อืม ยังไงนะ ไปแล้ว
กินเพื่อน
สะอาดยังไหม
โอ้บ่
ต่อเดี๋ยวเอา
เฮาก็เป็น ลูกน้องเฮาก็ขอบคุณเออ
กาเจ้าขอบคุณพระสองคนนั่นแหละเออไป
ก็แม่นก็ขอบคุณนั่นล่ะ
นั่งกับเจือ เจ้าก็ได้เออ
พี่ว่าจะมานั่งที่
เฮ็ดละโลละวะเออ
เดี๋ยวมานั่งที่กัน
นั่งใกล้กันเด้อพระอาจารย์ในนั่งไปนั่งมันนั่นแหละ คอยขอบคุณต่างหากก่อน
เป็นก็4 บาท โดย ทางบาพามีกะต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะทางพ่อ หรือว่าพระอาจารย์เนาะเพิ่นอยู่ทาง
พระอาจารย์
ต่างประเทศนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบาพามีกะ
USA
นั่งเจือนก็สบายใจ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อ มีความสุขกายสบายใจเด้อพ่อเด้อขอให้พ่อเจริญเจริญ ในศีลธรรม ตลอดปีตลอดไปเนาะขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆเด้อพ่อเด้อ ให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้พ่อเจริญเจริญเนาะในศีลธรรมหาแหละและก็ ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆพวกลูกก็สิทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเนาะโดย อะไร
ขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์เนาะที่ว่าให้เงินช่วยเหลือน้องพิมพ์มาแล้วก็ให้น้องไล่นำเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ตลอดปีตลอดไปเด้อ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ เพิ่นให้เงินลูกๆมาแล้วก็ช่วยเหลือสาวพิมพ์เนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิอวยพรให้เพิ่นว่าจั่งใดก่อน หลวงพ่อบ่
พระอาจารย์
พระอาจารย์
พระอาจารย์เนาะ มีแต่ว่าขอให้
เว้าก็บ่เป็นเนาะ
แม่นมีแต่ว่าขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ว่าเพิ่นว่ามีอัน เขาไปเอาเงินอยู่ธนาคารเนาะสไลเนาะ
แม่
เพิ่นว่าเอ้าบ่ได้ฝากเงินมาให้เจ้าคือหลายแต่ว่าฝากอัน ว่าบ่จักกับเพิ่นแล้วเพิ่นหักอีโดสงสารเมตตาเพิ่นต่อชีวิตให้เสาไลเนาะสาวพิมพ์เนาะ กะโอ้ตื่นตันใจหลายเนาะแบบจักสิว่าคำใดมาบรรยายเลย ซาบซึ้งน้ำใจเพิ่นเนาะเสาไลเนาะ
แม่นจ้ะ
ขนาดเฮาบ่ได้เคยเห็นหน้าเพิ่น บ่เขามีเคยเห็นหน้าอยู่บ่มี
บ่เคย เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นอยู่
เคยได้ไส
ส่งกลุ่มให้เพิ่น
เออ
จักปีไปแล้ววะ
โอ้โหกันมาตอนนี้
ข้อยบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อเพิ่นเว้าโทรมาครั้งเสียงคือเพิ่นยังหนุ่มอยู่เลย
โดย
ก็จังไดเนาะเฮ็ดบุญ ร่วมกันสำหรับว่าเพิ่นจะตนเมตตาดู ญาติพี่น้องเพิ่นยังซอยมาเนาะ
แม่
ก็เป็นแต่ว่าพระอาจารย์เนาะพี่น้องกับทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ บ่ผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่มีส่วนร่วมเนาะในครั้งนี้ก็คือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นั่นแหละ FC ผู้เพิ่นนั้น กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็น กดติดตามกับซำว่ากำลังใจกับสำคัญคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนนะบ่มีเนาะ
โดย
เบิดทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละเฮาก็ได้ ซาบซึ้งน้ำใจเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วกึ่มและขอบคุณบัดนี้
ใส่เสื้อก็ได้พี่น้องไปเซ็กซี่โพด ก็ได้ โอ้โหโอ้โหเสื้อสลายใส่ เซ็กซี่หลายพี่น้องไป หาเซ็ก โดยพี่น้องสาวกึ่มกะ อยากขอบคุณเนาะพระอาจารย์เนาะที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะให้สาวกึ่มเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะเงินกะจำนวนบ่น้อยเนาะพี่น้อง สองเทื่อสามเทื่อที่เพิ่นโอนมาเนาะ กะนับเป็นเงินกะตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลายกว่าหมู่พระอาจารย์นี่ กะสาวกึ่มก็เชื่อว่าเพิ่นอาจจะเห็นความสัตย์ซื่อของเฮาเนาะและก็ไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่นก็เลยให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะสุดท้ายนี้สาวกึ่มก็บ่มีหยังหลายสาวกึ่มก็ขออวยพรให้เพิ่นเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะ อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะตลอดไปเนาะเบิ่งแยงลูกหลานกะสาวกึ่มกับภาวนาเนาะพี่น้องให้น้องพิมพ์เนาะ ได้เซาไวๆเนาะหายวันหายคืนแล้วก็ได้กลับบ้านเนาะได้เมือ ประเทศลาวเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่กะ คือพี่น้องฮู้แหละว่า เฮาก็อยู่นี่ก็ซ้ำว่าบ้านเช่าเขาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ การไปการมาก็ต้องใช้จ่ายทุกอย่างพี่น้องต้องมีค่าใช้จ่ายเบิดทุกอย่าง ก็ได้แต่ภาวนาขอให้เพิ่นได้ออกจากโรงพยาบาลและแข็งแรงไวๆแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่รักษาน้องพิมพ์เนาะดูแลเอาใจใส่น้องพิมพ์ตลอดมาแล้วก็ ถึงเฮาสิบ่มีเงินเพิ่นก็ให้ผ่อนจ่ายเนาะพี่น้องเนาะก็คือคุณหมอก็ให้ความเมตตาสงสาร มนุษย์ตาดำๆพี่น้องเอ้ยเบิดหนทางเนาะถ้าเพิ่นบ่รักษา ถ้าเพิ่นบ่รับรักษาตอนมื้อนั้นที่เฮามาเนาะ น้องพิมพ์อาจจะ เว้าง่ายๆซะพี่น้องขอโทษเนาะอาจจะตายพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นว่าล่ะถ้ากลับเมืออยู่บ้านอยู่เฮือนกับน้องพิมพ์อาจจะอันตรายเสียชีวิตได้เพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นก็เลยบ่ให้เมือพี่น้องเอ้ย กะสาวกึ่มก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญและกะสาวกึ่มหวังว่า ทุกคนเนาะ FC ทุกคนและกับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนจะได้รับบุญกุศลร่วมกันเนาะ ที่เฮาได้สร้างได้เฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มเชื่อว่าผลบุญที่เฮ็ดนี้ขอให้ไปถึง FC ทุกคนที่ได้มาเบิ่งคลิปเนาะมาชมคลิปตลอดให้กำลังใจสาวกึ่มตลอดมาขอให้ทุกคนได้บุญนำกันหลายๆเนาะ ทุกๆคนที่มีการเบิ่งบ่ว่าแต่การจะเป็นการช่วยเหลือกระสร้างเนาะพี่น้องเนาะทุกกำลังใจขอให้ทุกคนรับผลบุญนั้นกลับคืนนำกันเนาะพี่น้องเนาะให้ FC ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สาวกึ่มก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วน FC ทุกคนให้ความหักความเมตตาให้สาวกึ่มเป็นสะพานบุญไว้เนื้อเชื่อใจสาวกึ่มเนาะแล้วก็ถ้าบ่มี FC กับบ่มีสาวกึ่มในมื้อนี้เนาะ FC ก็คือผู้มีพระคุณทุกๆคนที่เขามาติดตามรับชมสาวกึ่มเนาะสุดท้ายนี้สาวกึ่มก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี